โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า
ยาวมายังอ่ะ โอเคมาแล้วสวัสดีครับเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แล้วแล้วก็ขอโทษท่านผู้ชมอันเคารพด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้จบแบบ <laughs> ไม่มีปีไม่มีคุยอะไรเลย
พอดีว่าไปทำธุระมาแป๊บนึง
โอเคครับ มา
ต่อต่อเลย
เราต่อกันเลยวันนี้เรา
<laughs>
ก็จะมาตะลุยซอมบี้พอมืดพอดีนะนะ
ใช่ไปเลยลุย
เดี๋ยว
อย่าไม่เคยกลัว
ชุดกระโซ่ไปไหนหมดวะ What the fuck
อะไร
ชุดกอโซ่
เฮ้ยรู้ว่ามันไม่เซฟให้วะ
ในตัวมึงอะ
ไม่ไม่มี
ชุดกอโซ่เอชาร์จก
หายหมดูเลยเย้ก็เปิดหมอนใหม่ดิ
What
แค่นี้ก็จบแล้ว
จ้ะ อุตส่าห์ได้ครบชุดเลยด้วย มา แรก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 เรามาต่อกันเลย วันนี้มีซอมบี้ตัวไหนให้ฆ่าบ้างครับไม่เอา creeper นะ
creeper นี่กลัวแล้วครับ
ไม่เอา Enderman ด้วย
ไม่มีหรอก
ขอแค่ skele และ
มันมีไหมน่ะ
มี
หรอ
เออ ขอแค่ skele และซอมบี้แค่นั้นแหละ หรือไม่แมงมุมด้วยก็ได้ เออแมงมุม skele ซอมบี้แค่นั้นแหละ มาหมดเลยชี ชีบชูชู
ไม่เคยกลัวเว้ย
โอ้ย ไม่มีซอมบี้ฆ่าเลย
เพราะข้ามีดาบไม้แล้ว
แต่ข้ามีดาบหิน
ใช่เอ้ยมีดาบหินแล้วไงเนี่ย <laughs> มีกล่องคราฟฉุกเฉินไม่ไม่กลัว ไปหาดีกว่าอะไรวะขี้ขาดตาขาวอ่ะ จอก
ดาบอะไรวะ ไม่เอา
ไม่มาโอ้
ไอ้ขโมยหัวขี้
ออกมาเลย
ไม่ใช่ creeper โผล่มาเฮ้ยเฮ้ยสเกลมามามา มามามา
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ตามมาดิ ดิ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  นี่จะตายแล้ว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 
โอ้เหลือคือหัวใจตายตาย ตายแล้วเหรอ
ไม่น่าท้ามันเลย
กูมันไม่เก่งไง
อือหือได้
นั่นไงนะช่วยดูด้วย
ก็เครื่องนี้มันไม่ถนัดแค่นั้นแหละ
เออเออเฮมีเฮมีเฮมเออนี่แน่เฮมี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 
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยนี่แน่มึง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 อ่ะคุณเอาดาบคุณไป
เออ เอามา แต่กล้องจะถือดาบไม้ไม่ได้ไหนวะ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนมาตี นั่นไง
เฮ้ยอะไร
มีแต่สเกล
โอ้ยแม่งเอ้ย
ทำไมแถวนี้มีแต่สเกลวะเนี่ยอือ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 
ผมมาช่วยแล้วผมสบถมแล้วเออเออ
อือ อือ อือ
ตายตายตายกูตาย
อย่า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 
กูตาย กลับก่อนกลับตั้งหลักกลับตั้งหลักกลับตั้งหลักเฮ้ยเหลือคือหัวใจแล้วกูตาแมงบัวเบก
ไอ้สัสแมงมุมอยู่ใกล้บ้านกูไอ้ตัวดีใช่ไหมไอ้ตัวดีใช่ไหม
ไอ้หากิน เออถูกต้องไอ้หากินหัวเลย
ใช่เลย
ปิดแล้วปิดปาก แล้วเอ้ยตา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 ย ปิดจังเนี่ยยังไม่ปิดอีกโอ้ยตายพอดีโอ้กูตายโอ้
ดาบอันนี้สำคัญมากนะ
โอ้ ดาบเหล็กไม่เอาโอ้ฟุก
เอากูคราฟมาแล้วไม่ทันแล้ว
ฟุกจะตายอยู่แล้วไม่เปลือง
อือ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  อือเฮ้ยแมงมุมกับซอมแมงมุมกับสเกลมันฆ่ากันเองว่ะ
เจสม
เฮ้ย โอเค ได้
อ่ะของสำคัญเราหายไปไหนวะ
ได้ ได้ได้ได้ใยแมงมุมมาหนึ่งอันแล้วก็ลูกธนูหนึ่งอัน
เฮ้ยชิบหายแล้วของหายว่ะ
แต่ของทำไมของผมไม่หายอ่ะ
มีไฟแช็กอยู่ไหมเออนี่ไง ของดีเราขาดไม่ได้
ไม่ โอ้ยแมงมุมอีกอัน เอ้ยไม่ใช่ครับธนู
ครับ
ไม่เชื่อหรอก สเกลกับแมงมุมแม่งยังไม่รอดเลย
เอ้ยเอ้ยอะไรยิงกู
เพื่อนใหญ่แม่งไม่ถนัดว่ะ
ใจเย็นครับพี่น้อง นี่แหละ คุยเป็นตากล้องต้องเข้าใจ
ไอ้ส้มบวยหัวฉี่
ชิบหายแล้วใครใครดีด เอ้ย
เมื่อกี้ใครนั่นกูวะ
เจ็บว่ะ
เจ็บ ที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นจงไป
คำว่า เสียใจ
เจ็บ
หลุด
ที่
หลุดหลุดหลุด
ทำไมคุณไม่หายไป
เดี๋ยวก็หายไปคุณลองตีผมก็ได้
มาแต่งเพลงเชี่ยเลยเนี่ย เดี๋ยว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 
โอเคต่อเหลืออีกสิบนาที เฮ้ยมันไม่มีอะไรโผล่มาเลยว่ะเฮ้ย
อย่าไปท้าทายมันดิ ดาบนี่สำคัญมากคุณต้องคอยเก็บให้ผมด้วยถ้าผมตาย
ทำไมดาบเหล็ก มันสร้างอะไรมันไม่สร้างสรรค์เลย
โอ้สเกล
มาเลยไม่กลัวเว้ยอือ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 
อืออืออือ
อือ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 
อือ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 
เออตาย
สเกลตัวหนึ่ง
ใน
กูกดย่อทำไมวะเนี่ย อืออือคุณต้องคอยเก็บดาบให้ผมด้วย
เออ
อืออือ
ไม่
ทำไมคุณตีผมทำเพื่อสเกลมันตายแล้ว
บอก
เออ
คุณมีในของในตัวมีอะไรบ้าง
มีแค่ดาบอันเดียว
โอเคเดี๋ยวทิ้งไว้ให้
รับความว่าเสียใจ
หลุดอีกแล้ว
เป็นคุยอะไรเนี่ย มึง
คำหยาบอย่าเยอะ
หลุดตลอด
ไม่เอา คำหยาบอย่าเยอะไม่เอา <laughs> ตากล้องปวดมือ
เฮ้ยสไปเดอร์แมนทั้งสองตัว มาด่วนมาด่วน
ตาแดงก่ำเลยนะเราอ่ะโอ้โห
อยู่ไหนวะ
โอ้มาแล้วลงมาแล้ว
ไหนวะ
โอ้ยนั่นไงโอ้ย
นาน มึงฆ่าเพื่อนกูมึงตาย เย็ดโด
ของข้า
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ไม่เอาไม่เชื่อใจ
ไป ไม่เชื่อใจก็แล้วแต่
จะเก็บห้ามเก็บนั่นไงเห็นแล้วดูดไปด้วย
ก็ใช่ไงก็ดูดก็เก็บไว้ให้ไง
โอ้เอามาเอามาให้หมดเลย
อยู่ตรงนี้
ไหนส่งมาเอาโยนมาให้หมด
อยู่ในหลุมหมดเลย
มีอะไรเอาส่งมาให้หมดเนื้อก็มี pickaxe ก็มี มีอีกดูในตัวดูดู ดาบเก่าๆก็เนื้อแล้วก็หินโอเคแค่นั้นแหละ เดี๋ยวความมีซอมบี้เป็นตัวประกัน เนื้อซอมบี้ข้าถืออยู่เห็นไหม
<laughs>
เร็วๆเร็วๆสิโอเคจะไปไหนก็ไป
แหมไล่กันเลย
เฮ้ยเยอะตุ๋ม <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยช้าแล้ว
ภาพพจน์เมื่อกี้มันน่าตลกมาก เย็ดโดในที่สุด
เช้าแล้วเว้ย
ใช่
ทำไม
ลองมาดูก็ได
อ๋อ้ จะทำในนั้นใช่ไหม
ใน ในที่สุด มันเป็นของกูนะ
อ้าว
ก็คุณช่วยเก็บไหมล่ะ
ก็ช่วยอ่ะผู้สายฆ่าให้อ่ะ
ไหน
สร้างเรตอนให้อ่ะทำไว้
ถามท่านผู้ชมเลย
แค่นี้ขอก็ไม่ได้เนาะ
อ่าใช้ด้วยกันก็ได้
ไม่เอาโอ้ใช้ไปเถอะไม่ได้ซีเรียสใช้ไปเลย
อะไรวะ
โอ้โห มีลูกธนูแม่ก่อนจะใช้น่ะ
มี
มาหมดยังน่ะ
มี
ไหนล่ะ กี่ลูก
ยิงยิงมือไปแล้ว
เอ้ย
สองลูก
เฮ้ย
เหลือลูกสุดท้าย ต้องเก็บไว้
โอ้ยโคตรคุ้มค่าเลย ถ้าค้ามาค้าเบ็ดตกปลาแม่งคือจะมีสาระกว่าไหม
ก็ไว้สู้กับสเกลไง เดี๋ยวเป็นสายสุ่มให้ ถามคำเดียว
สายซุ่ม ว่า
ว่า เอิมอะไรวะจำไม่ได้ละ
พูดมาดิ
อ๋อเออ ไอฐานที่มันเอาไว้ทำลูกธนูอ่ะมันทำยังไง
ถ่านไงวะ
มันคราฟยังไง
ครับได้แต่นั้น
คราฟยังไงต้องใช้หินแบบไหน
ไม่รู้ดิถามคุณผู้ชมเอาก็ได้ ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็คอม
คือจะถามได้เนาะ
ก็แบบไม่คอมเมนต์มา
นับคำว่าเสียใจ ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหตาแดงก่ำเลยนะเราเนี่ย
ใคร มันมาทำอะไรกับ
โอ้ตาแดงก่ำเลย
ไหน
นี่ขึ้นมาดิ
ถึงยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่จอง
โอ้ยกว่าจะออกมาได้ฆ่าแล้วแหละ
เธอนั้นต้องไป
โอ้แล้วเอาเหล็กไปทำอะไรอีกเนี่ย
เหล็กพ่อมึงสิ ไอ สัตว์
เย่
เย่อะไร
นี่
อะไร บอกมา
โอ้ยแค่ตีขนไก่
ขนไก่เออเอาไว้คาบลูกธนูเอ้ยเอาไว้คาบลูกธนู
ตัวหัวต้นสเกลเลยตัวหัวค้อนสเกลเลยตัวหัวค้อนมึง เฮ้ย creeper ดีกว่าเมื่อกี้
เหรอ
เย่
ต้องยอมรับคำว่าเสีย
จุย
อืมอืมเก็บไว้ในกล่อง มาผมไปมือเปล่าแล้วไปตัวเปล่า
คุณจะตามผมมาเหรอ
เอ้ยไม่ใช่พร้อมเสื้อผ้าไม่ได้ไปตัวเปล่า
คุณจะตามผมมาแล้วมันอันตราย
อยู่ไหนวะ
คุณไม่มีทางเห็นผมหรอก
พิมพ์ทีพีไปหาไม่ยังเลย
เห็นไม่ได้
ว่าอะไรของเออเลยอะโอ้โหมีคนตายหลายรอบแล้วเนี่ย
ไหน
อืมอืม นี่
มั่ว
นี่เห็นไหม คำว่าเสียใจ
กดไปที่เฮิร์ต
เฮิร์ตกดไปแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็กดตรงนี้สิครับ
ในเฮิร์ต
ตรงไหนวะ
นี่เหรอ
เออ โหอะไรแต่ว่ากันเด็กหลักหลักวะ
หลักๆ
ก็ภาษาอะไรอ้าว โอ้คำนี้เลยเหรอ
รับคำว่าเสีย
คุณนี่มันโคตรมีมารยาทเลยว่ะ
ใจ เจ็บ ที่ต้อง รู้ ว่าเธอนั้นต้องไป
อือหือ
เจ็บที่ต้องรู้ รับคำว่าเสียใจ เจ็บ อ้าว อ้าว ได้ อ้าว เล่นกันอย่างนี้ ฮิฮิฮิเล่นกันอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยอย่าเอ้ยจะตายเฮ้ย
ฮิ ฮิ รับคำว่าเสียใจ ก็รู้ คำนี้มันแรงขนาดไหน
แล้วจะทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยแม่มดปายาแม่มดแม่มดเออเออ
เอา
ยับ
เฮ้ยอยู่หน้าประตูเลยเหรอ
เออ
โอ้แม่งเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ตะปะเออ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 
ยังว่าล่ะใครปายานึกว่าคุณ นึกว่าคุณเอายามาจากไหน
เฮ้ยได้ยาด้วย <laughs> Potion of Healing
เมี่ยงเว้ย
มันช่วยอะไรวะ โอ้ยเพิ่มเลือด
มึงดู มึงดูกู
<laughs> ทำไม
กูโดนยาถ่วง
<laughs> หนักเลย
อือ เดินก็ไม่ไหว อือกระโดดก็ไม่ถูก บล็อกเดียวยังกระโดดไม่ได้เลยตุ้ยไม่ใช่ละอือ แต่ว่าลำบากจริงๆนะ
เดี๋ยวกี่นาทีเป็นกี่นาที
อือ
ยังไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นกี่นาทีเนี่ยไอยาฮีลิ่งเนี่ย โอเคหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไม่ได้เร็วขนาดนั้น What the fuck
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
ครับ
จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุอ่า
อิวอูอาโอ
ลาครับ